เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวีดัสสวัสดีและก็มาทักทายกันอีกเช่นเคยนะครับผมมีคนบอกผมมานะครับว่าเกมนี้นี่เป็นเกมที่ดีมากๆชื่อเกมว่าหนังสือปีศาจนะครับผมถ้ามันดีมากจริงงั้นเดี๋ยวขอรีวิวด้วยตนเองเลยละกันอยากพิสูจน์ว่าเขาแพมหรือเปล่า นะครับผม อ่ะดูกันหน่อยผมจะ รีวิวแบบเรียวๆเรียวเลย เรียวกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วผมกล้าพูด นะครับตอนนี้อยู่ที่ไม้10ใช่ไหม ใช่กลับไป10เหมือนเดิมลุยกันเลย หนังสือปีศาจ อ่ะถ้าเกิดว่ามันดีจริงๆอ่ะผม3แจ็คพอตต้องมี เดี๋ยวให้ทีที่1มันมาก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยคุยกันในทีที่2ทีที่3กันอีกทีหนึ่งนะครับ มีซื้อ free spin กับ option ในการเพิ่มโอกาสให้ชนะนะฮะไม่ต้องเพิ่มหรอกถ้าดีจริงจะเพิ่มทำไมอ่ะใช่ปะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเล่นๆไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตึงเกินไปมันตึงแบบจ๊าดเลยก็เดี๋ยวลองเพิ่มโอกาสดูนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มโอกาสแล้วยังไม่มาแล้วก็นะ แพมนี่หว่า เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้เอ้ย โบนัสมา3ตัว อ๋อยังไม่เข้าอ่ะต้อง4ตัวเลยเหรอใช่ไหม อ้าว มันคือตัวอะไรกันแน่ ต้องเป็นตัวโบนัสที่4ตัวขึ้นไปนะครับ นี่แค่3เล่นออโต้ไป70ทีไปเลยเรามารีวิวอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปเพิ่มมาเพิ่มไม้อะไรนะครับก็ไม้10ก็ไปยาวๆ หนังสือปีศาจทำให้ผมนึกถึง แฮร์รี่พอตเตอร์ ภาคหลังๆละรู้สึกจะเป็นภาค7 part ที่1ใช่ผมจำแม่นโอ้โหผมนี่ ชอบดูแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ไม่ได้ถึงกับเป็นติ่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ดูทุกภาคแล้วจำได้หมด <laughs> ติ่งปะเนี่ยเหมือนติ่งเลย <laughs> ดูกันไปเพียงเพื่อความเพลิดเพลินแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมในคลิปนี้แหมผมลืมแจ้งเลยงั้นแจ้งเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แจ็คพอตมาว่ะ มาแล้ว1ว่ะ กว่าจะมาก็หลายไม้อ่ะ ขอให้คุณผู้ชมนะครับรับชมคลิปนี้กันเป็นเพียงเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับผม อย่าเอาไปทำตามเด็ดขาดนะครับอย่าเล่นตามอ่ะพูดง่ายๆไม่ว่ายังไง ก็ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองกันด้วยและกันสำหรับคนที่อายุยังไม่ถึง18ปีฝากด้วยนะครับ ก็ยังยากก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถึงจะมีแจ็คพอตไปแล้ว1ทีก็ตามผมก็ยังมองว่ายาก เพราะมันผ่านไปหลายไม้มากเลยอ่ะ นี่ขนาดเมื่อกี้ตัวคิวแบบว่าแทบจะเต็มจอนะฮะแต่ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่ดีอะไรขนาดนั้นต้องเป็นตัวพวกปีศาจเว้ย ปีศาจสีอะไรอ่ะ สีอะไรดีสุดอ่ะดูได้นี่ สีแดงดีสุดนะครับแดงเขียวม่วง ตอนที่ผมแจ็คพอตไปสีอะไรวะ จำไม่ผิดเหมือนจะเป็นเขียว เขียวก็กลางๆเลย เอ้ยอะไรมันเนี่ยไม่มีเลยนะนิ่งจัดนะ70ไม้เลยนะอีก30ไปครบ100ไปเลยอะ โอ้ยถ้าจะตึงขนาดนี้ก็ได้ดิ หยิบหงทองมาดมก่อนเลยเฮ้ยไม่ใช่หงไทยพูดผิด โบนัสก็มา3อยู่นั่นน่ะ จะ4ก็ไม่4อ่ะ โอ้4นี่คืออย่างน้อยการันตี เข้าฟรีแล้วไปลุ้น5ลุ้น6อะไรก็ว่าไปจะได้บวกจำนวนเพิ่มให้4มาก่อนเถอะ ยากอยู่นะคุณผู้ชมมันไม่ง่ายนะเนี่ย รีวิวกันแบบเรียวๆเลยเนี่ยเอ้า ไม่มีเฟก โอ้ไม่ไหวอะไม่ไหวพอจบไป4ไม้ที่เหลือเนี่ยพอแล้ว นะครับ เอาแล้วลืมเลยอะผมลืมเพิ่มโอกาสเลยว่ะเดี๋ยวเพิ่มให้20ไม้แล้วกันอยากรู้ว่ะ20ไม้พอนะ จัดไป มันก็จะเพิ่มจากไม้10ของผมไปเป็น20อันนี้เพิ่มแล้วนะ20ไม้รู้ผลนะ อ่ะ ผมคงไม่ได้ให้โอกาสตัวเองน้อยเกินไปมั้ง20ไม้ก็ถือว่าเยอะนะครับ โดยปกติถ้าผมไปเล่นค่ายประจำของผมอยู่ค่ายหนึ่งอะไม่เกิน10ไม้มาแล้วแจ็คพอต โธ่ครึ่งทางมาแล้วยังไม่เห็นอะไรก็นิ่งเหมือนเดิม ปีศาจที่เขียวปึ๊บยังไงอ้าว รอบนี้ปีศาจเขียวออกนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับเกลือไป หวายไม่มีอะไรเลย โคตรยาก ไม่ไหวอ่ะ ไปแล้วผมรีวิวไว้แค่นี้แล้วกันครับรอบหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ